สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่เจ๊หมูนางทำแกงกะทิหมูสามชั้นหน่อไม้ให้เจ๊หมูทาน แกงกะทิมันๆนัวๆใส่หน่อไม้เพื่อเพิ่มความอร่อยไปอีกค่ะ ถ้าได้ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆคงฟินน่าดู ไปค่ะไปดูนางทำอาหารที่ครัวกัน นำหน่อไม้มาหั่นครึ่งตามแนวยาว จากนั้นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ แล้วนำไปพักไว้ก่อน ต่อมานำสามชั้นชิ้นใหญ่ๆมาตัดครึ่ง จากนั้นหั่นเป็นชิ้นพอดีคำค่ะ บ้านเจ๊หมูชอบทานสามชั้นกันทุกคนเลย ขาดไม่ได้เลยค่ะ หั่นเสร็จนำไปพักไว้ก่อน ไปทำแกงกันเลยค่ะ เทน้ำมันลงในกระทะจากนั้นใส่พริกแกงเผ็ดใต้ลงไป ตามด้วยกะปิ ผัดให้ส่วนผสมแตกตัวออกจากกัน ต่อมาใส่หัวกะทิลงไป คนส่วนผสมให้เข้ากัน จากนั้นใส่หัวกะทิที่เหลือลงไปให้หมดเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆจนเริ่มเดือด นำหมูสามชั้นลงไป ปรุงรสด้วยน้ำปลา เกลือ น้ำตาลมะพร้าว คนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้ง จากนั้นใส่หน่อไม้ลงไปเลยค่ะ คนไปเรื่อยๆ ให้น้ำเริ่มแห้ง จากนั้นเติมหางกะทิลงไป แล้วใส่พริก ถั่วฝักยาว ตามด้วยใบมะกรูด จากนั้นก็คนส่วนผสมให้เข้ากัน พอสุกดีก็ตักใส่จานได้เลยค่ะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนู แกงกะทิหมูสามชั้นหน่อไม้ แกงกะทิรสชาติมันๆนัวๆ หอมฟุ้งด้วยกลิ่นเครื่องแกงใต้ รสชาติอร่อยเข้มข้น จดสูตรแม่เจ๊หมูไปทำตามกันได้นะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอน ใครสนใจสินค้าเจ๊หมู ทั้งจับยวน ผัดไทย และขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอทหมูหิวมาได้เลยค่ะ เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะคะ